สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับนิ่มเหมือนเดิมนะคะกับ Erba Health เนาะสำหรับวันนี้นิ่มจะมีผลไม้นะคะ ผลไม้พื้นบ้านมาแนะนำนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นและสำหรับนิ่มคือเป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมากเม่านะคะ หรือบางท้องถิ่นจะเรียกมะเม่านะคะ เดี๋ยวนิ่มให้ดู ก็จะเป็นลูกประมาณนี้ ถ้าเขายังไม่สุกจะเป็นลูกสีเขียวนะคะ แต่อันนี้เริ่มสุกแล้วจะเป็นสีแดง แต่ถ้าสุก แบบงอมๆเลยก็จะออกสีดำๆแบบนี้นะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวปนขมนิดๆนะคะเนาะ แต่ส่วนมากจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปั่นหมากเม่ากันนะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของลดการเกิดโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอวัยนะคะ ไม่ให้เราแก่เนาะ แล้วก็ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย และยังไม่พอนะคะ เรายังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยเนาะ เพราะในหมากเม่านะคะมีสารกรดอะมิโนหลายชนิดนะคะ ช่วย บำรุงนะคะ พวกวิตามินซีต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็สารอาหารเยอะเลยนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำหมักเม่าปั่นกันเลย นิ่มจะใส่เกลือเพื่อตัดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะรูดทั้งพวงนี้เลยเนาะ นิ่มจะปั่นประมาณ1แก้ว พอประมาณนะคะ จะใส่น้ำไป1แก้ว ปั่นให้ละเอียดนะคะ ตัดเกลือไปปลายช้อนเนาะ โอเคค่ะ เราไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ ดื่มไปแบบนี้เลยนะคะ จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆ โรคร้ายๆเนาะ กลิ่นหอมมาก เหมือนน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ เราจะกรองก็ได้นะคะ แต่เมล็ดเขาหลุดออกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาชิมเลย ทานง่ายนะคะ อร่อยแล้วก็เปรี้ยวเนาะ ถ้าใครกลัวว่าเปรี้ยวก็ใส่เกลือไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำผึ้งไปได้เนาะ สำหรับน้ำหมักเม่าปั่นนะคะ บำรุงสุขภาพลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ